สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ไม่ได้พบกันทุกวันนะคะ ก็เว้นเว้นบ้าง เว้นวันสองวันนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เรามีผ้าดีๆสวยๆนะคะ ที่ทอช้าทำช้าก็มีนะคะ ของแพงๆก็จะอยู่ตรงนี้ ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้เท่านั้นที่ชอบงานฝีมือนะคะ เพราะเพราะว่าราคามันสูงนะคะ งานฝ้ายงานเกี้ยงานซิ่นเกี้ยก็ราคาตั้งแต่ เจ็ดพัน ขึ้นไปนะคะ มันอยู่ที่เป็นฝ้ายหรือไหมนะคะ งานไหมเป็นเก้าลายก็ราคาหลักหมื่นนะคะเก้าลายเรียงดอกพวกนี้เป็นงานที่ทำช้านะคะ ไม่ได้ทออย่างเดียวนะคะ เป็นการจกขนเม่นนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้เข็มปลายเข็มเล็กๆล้วงเส้นฝ้ายตั้งแต่ด้านล่างขึ้นด้านบนเพื่อให้เป็นลวดลายต่างๆ นี่ก็ใช้ระยะเวลาในการทำนะคะสองเดือนสามเดือนแล้วแต่ชิ้นงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานทอไหมหรืออะไรนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ แต่วันนี้เรามา รีวิว เบาๆนะคะ ราคาเบาๆก็คือซิ่นลายตะว้านะคะ เป็นซิ่นลายตะว้านะคะ เดี๋ยวเรา จะทำไว้สองคลิปนะคะ เป็นตาเล็กๆนะคะ เป็นตาล้อกับแคปแย้นะคะ เป็นซิ่นเข็นมันจะเป็นป้องเล็กๆนะคะ แต่วันนี้ตอนนี้แล้วก็คลิปนี้เราทำเป็นซิ่นลายตะว้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าลายตะว้าเราก็ขายดี ถ้าช่วงไหนที่เรามีจกตีนจกเยอะ เราก็จะเอามาต่อมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะอ่าผืนแรกไปเลยนะคะ ผืนแรกนี่เป็น สีเขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียวมิ้นท์ซึ่งเวลาเราจะต่อเชิงตีนจกกับตัวซิ่นจะต้องมีความเหมือนระหว่างเชิงตีนจกไม่ว่าจะเป็นความแดงของหัวซิ่นหรือเชิงนะคะ จะต้องแมทกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่แล้วมันจะแมทกันนะคะ ผืนนี้เราก็อัดกาวแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสำหรับการเก็บเงินปลายทางก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ เพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาทนะคะ ผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวหัวเป็ดนะคะ เขียวเข้มนะคะ เขียวเข้มเราก็จะต่อเอวซิ่นเป็นสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของบ้านหาดเสี้ยวนะคะ หัวซิ่นสีแดงนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ก็เป็นตีนจกที่เป็นงานทอยกดอกนะคะ ไม่ใช่งานขนเม่น แต่เราเลือกเฟ้นสวยๆงามๆมาฝากนะคะ เป็นลายจกที่ทอยกดอกก็เป็นงานทอมือนะคะ แต่ไม่ใช่เป็นงานทำมือค่ะ งานพวกนี้จะเป็นงานทออย่างเดียวนะคะ ราคาก็จะอยู่กลางๆนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อัดผ้ากาวทุกผืนนะคะ อัดผ้ากาวทุกผืนค่ะ มาดูผืนที่สาม เป็นสีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทองต่อด้วย หัวซิ่นเอวหรือเอวซิ่นสีแดงนะคะ ป้องก็ก็จะแดงแดงทองทองนะคะ มาดูเชิงสิคะเชิง เชิงเขาก็จะเป็นออกเหลืองทองแล้วก็แดงแดงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเข้ากันนะคะ เราพยายามสรรหาจัดหาที่เขาแมทกันทั้งตัวซิ่น เวลาใส่ออกมาแล้วมันสวยงามนะคะ ไม่ใช่จับแพะชนแกะแล้วไม่ได้สวยเลยนะคะ อันนี้เราจะต่อกันเป็นสาม สามท่อนนะคะ ก็คือเชิงเอามาเย็บต่อกับตัวซิ่น แล้วก็มาต่อกับหัวซิ่นนะคะ ไม่ใช่มาทั้งผืนนะคะ เราจะทำ อ่า เราจะจัดสรรหาตัวเชิงเพื่อมาต่อกับ อ่า ตัวซิ่นให้เข้ากันได้ดีนะคะ สวยงามนะคะ ผืนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ถามหาสีงาช้างกันเยอะแยะนะคะ สีครีมงาช้างมาแล้วนะคะ หัวซิ่นสีแดงช้ำๆนะคะ ซิ่นลายตะว้าสีครีมงาช้างนะคะ สีครีมงาช้าง เชิงตีนจกเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ที่ช่วงโอกาสของลูกค้าจะได้จับจองมาเป็นพักๆนะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เก็บเงินปลายทางก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ เพิ่มมาอีกห้าสิบ บาท อ่า วันนี้เราจุใจเลยสำหรับงาช้างนะคะ ถามหากันมาเยอะเราก็จัดให้นะคะ อีกผืนหนึ่ง แต่ว่าเชิงก็จะแตกต่างกันนะคะ ก็ลองเลือกเอานะคะว่าชอบแบบไหนค่ะ สีไหนก็สวย สีงาช้างตัวซิ่นจะเหมือนกันนะคะ เป็นลายตะว้าท้องถิ่นของอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ อันนี้คือซิ่นที่นิยมใส่กันนะคะ ตัวซิ่นเรียกว่าซิ่นลายตะว้านะคะ อ่า มาอีกพื้นหนึ่ง อ่า วันนี้ให้จุใจเลยนะคะ สำหรับซิ่น อ่า ลายตะว้าสีครีมงาช้างนะคะ เชิงจกเขาก็จะเป็นออกช้ำๆ แดงช้ำๆ เรียบๆ แล้วแต่คนชอบ ชอบความเรียบหรือชอบความสดใส อันนี้ก็จะเป็นงานเรียบๆนะคะ สวยงามค่ะ จับจองกันมานะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อ่ะ มาผืนสุดท้ายนะคะ ผืนสุดท้าย คือสีทองนะคะ สีทองออกหม่นๆนะคะ เพราะว่าเรายืนเส้นดำทอเส้นทอง ตัวนี้จะไม่เหลืองทองซะทีเดียว ก็จะเป็นออกสีทองหม่นๆ ถ้าชอบความเรียบก็ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าชอบความเรียบตัวนี้เลย สวยงามเรียบร้อยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อันนี้สำหรับซิ่นลายตะวะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเรามีภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปนะคะ เราไปกันไวๆเพราะเรามีกันเยอะนะคะ วันนี้สีครีมงาช้างก็เยอะนะคะ ลูกค้าเรียกร้องสีนี้ก็สวยเห็นไหมคะ เขาเข้ากันหมดเลย แม่ค้าพยายามจัดสรรให้อ่าเชิงกับตัวซิ่นให้มันเหมือนเหมือนกันนะคะ ให้มันเข้ากัน มันจะได้แมทกันนะคะ บางทีอ่ะอยู่ที่บางเจ้าขายคล้ายๆกันนะคะ แต่อยู่ที่อ่าเทคนิคของการประติดประต่อตัวซิ่นกับเชิงนะคะ แต่ละเจ้าแต่ละพวกนี้เป็นงานมือ เพราะฉะนั้นใครแม่ค้าคนไหนทำแบบไหนก็สไตล์ของคนนั้นนะคะ ชอบแบบไหนก็จับจองมานะคะสำหรับซิ่นลายตะวะก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นซิ่นตาเล็กๆนะคะ ตาล้อตาตาล้อแล้วก็ซิ่นเข็นนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้เพื่อนๆที่พลาดโอกาสนะคะ หากท่านชอบก็แจ้ง อี พี แจ้งผืนมาเผื่อเรายังมีในร้านนะคะ เรามีหน้าร้านที่ขายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสขายให้ให้คนหน้าร้านกับอ่า เอฟ ซี มา เอฟ กันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้และพบกันในคลิปต่อๆไป เราจะจัดสรร